สวัสดีนะครับ สายๆแบบนี้นะครับ เจอกันวันนี้ไม่ใช่ Mazda นะฮะเป็น HONDA อีกหนึ่งคันนะครับ ลูกค้าเมื่อวานนี้มาใส่จานเบรกเนอะวันนี้ก็มาตั้งวาล์ว นะครับ เรามาแอบดูช่างกี้ว่าเขาทำอะไรอยู่ อย่าลืมไขควงไว้ในเครื่องสักอันหนึ่งนะไม่ได้นะ <laughs> นะครับ คันนี้ก็เป็น Honda City นะครับ จี เอ็ม หก นะครับ ก็เป็นเครื่องบล็อก แอล สิบห้า แอล สิบห้า เนี่ยก็ใส่มา ในรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ มีใน Jazz ใน City นะครับ บี อาร์ วี เนอะก็ยังเป็นบล็อกนี้ นะครับ ส่วน รุ่นอื่น ๆ ที่เป็น Civic Civic เนี่ยเป็นเครื่องตระกูล R นะครับ ก็จะมี อาร์ สิบแปด อาร์ ยี่สิบ ก็คือเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เครื่อง สองพัน นั่นแหละ นะครับ ก็มีหลักการเหมือนกันก็คือต้องตั้งวาล์วนะครับ ตาม ตามคู่มือหรือตาม manual จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็แนะนำว่า ใครที่ใช้เครื่องยนต์พวกตระกูล HONDA เนี่ยนะครับของ HONDA เลยนะ เขาแนะนำให้ตั้งวาล์วทุกๆ สามหมื่น ไมล์นะครับหรือประมาณ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตร ถ้าเราตีเป็นกลมๆก็คือทุกๆ ห้าหมื่น กิโลเมตร ควรจะต้องมา service นะครับ เพื่อเช็ค ระยะห่างของวาล์วที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งไอ้พวกระยะวาล์วที่เหมาะสมเนี่ยมีผลกับอะไร หนึ่งรอบเดินเบาของเครื่องยนต์นะครับ บางทีเนี่ยรอบเครื่องยนต์เดินเบา เอ๊ะเราล้างลิ้นปี่ผีเสื้อก็ไม่นิ่งสักทีทำยังไงก็ไม่นิ่ง เพราะอะไรครับ มันไม่เพียงพอเนอะมันต้องตั้งวาล์วด้วยนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยช่างกี้อันนี้เสร็จยัง เสร็จพอดีเลยเหรอ
อย่างอย่าง
อ๋อ ยังนะ มีก็ต้องตั้งทั้งหมดสี่สูบนะครับ มันก็จะมีชิ้นส่วนที่ต้องตั้งเนี่ยก็คือเขาจะรื้ออย่างตรงเนี้ยรื้อชุดหม้อกรองออกมาแล้วนะครับ หม้อกรองนี่ก็อยู่นี่ นี่ ชุดกรองอากาศเอาออกทั้งหมดนะครับ เปิดฝาครอบเครื่อง นะครับ เปิดฝาครอบเครื่อง แล้วก็ เราก็ไล่เช็คนะครับ ทีละสูบนะครับ อ่า มันจะมี mark อยู่ตอนนี้ช่างเขาทำเขาดูอยู่ นะครับ ก็หลักการจะคล้ายๆกันจะเห็นว่าเนี่ย เนี่ยเขาหมุนอยู่นะ อ่า ให้ดูกันเลย เห็นไหมครับ วาล์วกระดิกละ อ่า นะครับ นี่ โยกไหม นิดหนึ่งเห็นไหมเนี่ย อ่าโยกให้ดูดิ เนี่ย กุกกุกกุกเนี่ย เนี่ยหลวมครับ เนี่ยวาล์วไม่ตรงระยะตรงสเปคนะฮะ
เสียงไม่เท่ากัน
นี่อ่าอีกทีใช่ใช่ เนี่ยขนาด อันนี้ให้ช่างเดี๋ยวเอามือออกแป๊บหนึ่งอย่างเมื่อกี้ที่ช่างกี้เขาทำเนี่ย ฝั่งนี้เป็นฝั่งท่อไอเสีย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยราวเนี้ยทั้งชุดเลยเป็นวาล์วฝั่งไอเสีย ด้านนี้เป็นฝั่งอากาศเข้าคือเป็นราวฝั่งไอดีอ่ะ เนี่ยแบ่งกันเลยนะครับ เห็นน็อตสี่ตัวไหมหนึ่งสองสามสี่ไอดีสองไอเสียสองอ่ะลองโยกอีกทีหนึ่ง อืมอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับอ่ะอีกทีหนึ่ง เห็นไหมเสียงไม่เท่ากันเลยระยะห่างมันยังไม่เท่ากันเลยตั้งเลย นะครับถึงบอกครับว่าเนี่ยควรจะต้องเช็คเนอะส่วนการตั้งวาล์วเนี่ยมันก็จะมีสเปคของเขาอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเราเออเราจะตั้งตามใจชอบไม่ได้นะครับต้องไปเปิดหา manual นิดนึงหาไม่ยากครับสมัยนี้อินเทอร์เน็ตมี นะเราก็ตั้งตามสเปคอย่างคันนี้ อ่ะผมให้ดูเลยสเปคเนี่ย ฝั่ง ไอ ดี เนี่ยก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรถึง ศูนย์จุดหนึ่งเก้า มิลลิเมตรฝั่งไอเสียอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก ถึง ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลลิเมตร เราก็ตั้งให้เป็นสเปคกลางแล้วกันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ในฝั่ง ไอ ดี แล้วก็ ศูนย์จุดสองแปด ในฝั่งไอเสีย ก็ขึ้นอยู่กับ feeler gauge ที่ท่านมีเอามาใช้นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ ที่เราควรจะต้องเช็คก็คือนี่ อุณหภูมินะครับเนี่ยเราจะใช้ปืน ไอ อาร์ นะครับอินฟราเรดในการเช็คนะครับยิงไปเนี่ยที่บริเวณฝาสูบนะฮะนี่ อุณหภูมิจะอยู่ที่สามสิบห้าองศานะครับอย่างเงี้ยตั้งได้ นะใน manual เนี่ยเขาระบุมาเลยครับว่าอุณหภูมิไม่ควรจะเกินสามสิบแปดองศา C หรือว่าที่หนึ่งร้อยฟาเรนไฮต์นะฮะเพราะถ้าเกิดว่าร้อนกว่านี้เหล็กมันยังไม่มีการหดตัวเต็มที่ มันยังมีการขยายตัวอยู่ระยะวาล์วมันอาจจะไม่ไม่แม่นยำเพียงพอนะครับก็แนะนำว่า ให้เช็คนิดนึงหรือถ้าเราไม่มีตัววัดก็แนะนำว่าจอดรถทิ้งไว้ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงถึงจะตั้งได้เป็นอย่างน้อยนะเปิดฝากระโปรงทิ้งไว้อย่างคันนี้ลูกค้าเนี่ยเอามาทิ้งรถไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณแปดโมงเช้านะครับ แล้วก็เราก็พัดลมจ่อไว้เรื่อยๆเนี่ยจนถึงตอนนี้อุณหภูมิก็ยังสามสิบกว่าองศาอยู่เนะเนี่ยเช็คอีกทีหนึ่งก็ได้เนี่ย เห็นไหมครับนะแต่มันไม่เกินนะอันนี้ตั้งได้อยู่ในอยู่ในสเปค นะครับหลายๆคนบางทีไปตั้งเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยทำไมต้องทิ้งรถนานมันไม่ได้ทำนานครับแต่ว่ามันต้องรอให้เย็นนะครับถ้ามันไม่เย็นเนี่ย เราตั้งไปมันก็ได้สเปคที่ไม่ดีแล้วกันที่ไม่แม่นยำก็ฝากไว้แล้วกันเนอะใครที่ใช้ Honda เนี่ยควรจะต้องเช็ควาล์วนะครับตามระยะที่บอก City Jazz Civic Accord ตั้งได้หมดครับนะผมบอกเลยต้องตั้งตระกูล Honda เนี่ยยังไม่ได้ทำเป็นวาล์วอัตโนมัติ หรืออาจจะมีแต่ว่าผม ไม่ไม่ทราบรุ่นแต่บอกได้เลยว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องตั้งนะครับตั้งแต่ยุคสมัยก่อนละเครื่อง เอ่อ Double Overhead Camshaft หรือ Single ก็ต้องตั้งเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าเราตั้งได้ระยะที่เหมาะสมเนี่ยมันจะทำให้อากาศเวลาเขาเข้าเครื่องกับออกเนี่ยมันจะมันจะดูดแล้วก็คายในสัดส่วนที่เหมาะสมกำลังเครื่องยนต์ก็จะดีขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้น นะครับบางคันบอกเอ๊ะทำไมรถวิ่งไม่ออกเหยียบแล้วอืดๆก็บอกเลยวาล์วมันเพี้ยนนะทำยังไงก็ไม่หายหรอกถ้าเราไม่ตั้งวาล์ว แล้วก็ เดี๋ยวอาจจะ ให้น้องเขาถอดหัวเทียนมาเช็คด้วยเนอะเดี๋ยวถอดมาเช็คหน่อยละกัน step นี้เพราะว่ารื้อมาแล้วคอยจุดระเบิดอยู่นี่ครับนะฮะมีสี่ตัว นะครับก็เดี๋ยวล้างลิ้นปีกผีเสื้อตอนนี้ช่าง
ล้างเสร็จแล้ว
ช่างตาล้างเสร็จแล้ว
อยู่ที่รถเข็นเนาะ
อยู่ที่รถเข็น รถเข็นน่าจะอยู่หลังบ้านเนอะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูวาล์วที่เขาล้างไว้นะไปดูไปดูกันนิดนึง นะครับ อันไหนวาล์วของ Honda เอ้ยปีกผีเสื้อ Honda เสร็จยัง อยู่ไหน
ข้างหน้าเลย
อยู่ข้างหน้าเหรออ่ะไปดูไปดูไปดู รถเข็นรถเข็น
อะไร
บอกอยู่ข้างหน้ารถเข็น อ๋อนี่โอเค น้องเอามาให้แล้วอ่าโอเคไม่เป็นไร นี่ครับอันนี้เขาก็ล้างเรียบร้อยแล้วตัวลิ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะล้างพวกเซ็นเซอร์ด้วยเหมือนกันเนอะ นี่ อาจจะเปิดไฟไม่เห็นนี่ครับ สะอาดเรียบร้อยนะฮะเห็นไหมครับว่าลิ้นมันไม่ได้ปิดสนิทมันจะมีรูนิดๆนี่ นะครับเพราะถ้าเกิดเราล้างสะอาดเรียบร้อยคราวนี้อากาศที่มันผ่านตรงรูแคบๆตรงนี้มันก็จะผ่านในสัดส่วนที่เหมาะสมถ้ามีเขม่าไปอุดอย่างเงี้ยอากาศมันไม่พอดีกันรอบมันก็ไม่นิ่งนะครับอันนี้เป็นหลักการง่ายๆเลย นะ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยว คันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปทดสอบให้ดูแล้วกันเออให้ดูอีกนิดนึงจานเบรกนี่ลูกค้าใช้ไปละ ลูกค้าบอก happy เลยชอบนะครับก็ใครสนใจ อยากจะ up สมรรถนะเบรกก็ลองดูครับเปลี่ยนจานเบรกเนี่ยลงทุนครั้งเดียวจบไม่ต้องดัดแปลงอะไรด้วย แล้วได้สมรรถนะที่ดีแตกต่างเลยนะฮะ ก็ ไลฟ์นี้จบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันเนอะเดี๋ยวเราไปดูกันในคันต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ก็ส่งงานนะครับ Honda City นะครับตั้งวาล์วนะฮะนี่ดูที่ปลายท่อไอเสียกันเลยเนี่ย มีไอ้น้ำกระเด็นออกกันเลยนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลองกันกับเจ้าของรถอ่ะเดี๋ยวไปลองด้วยกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวไปลองกันนิดนึงว่า หลังจากที่ตั้งแล้วต่างไหม เดี๋ยวตรงไปก่อนครับอ่า ไปทางขวาก็ได้ อ่าตรงไปธรรมดาก่อนเลยครับ ครับ ก็คันนี้แสนแปดหมื่นเจ็ดพันกิโลเมตร อ่ะน้องไปกันให้ละ อ่ะได้เลยครับตรงก่อนครับอ่าเลี้ยวเลย โอเคซ้ายได้ครับ นะฮะ โอ้เลื่อนครับ <laughs> ใช่ไหม มันไม่เหมือนเมื่อก่อน อย่างที่บอกนะครับว่า คนที่ใช้ Honda อย่าลืมนะฮะอย่าพลาดอย่าพลาดต้องใช้ว่าอย่าพลาด คือเมื่อวานผมไปลองคันนี้ผมได้ไปลองเบรก ก็มีคำถามเอ๊ะ Honda City มันวิ่งกว่านี้นะ ไม่ว่าคุณจะใช้แก๊สใช้น้ำมันไม่เกี่ยวผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ รถใช้แก๊สก็วิ่งถ้าเกิดจูนดีๆอ่ะผมก็จูนเองนั่นแหละรถผมแต่ไม่ได้รับทำข้างนอกแค่นั้นเอง มันมัน smooth กว่าเดิมไหมครับ
เยอะเลยครับ
นะเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปลองกับลูกค้าก็อย่างที่บอกเออเราก็เข้าใจว่า เวลาเราพยายามจะกดเร่งแซงเงี้ยมันมันไม่อยากจะไป เนี่ยเห็นไหมพอกดคันเร่งจะรู้สึกเลยว่า มีการ ตอบสนองอ่าถ้าเป็นของเดิมนะ กดแล้วมันจะนิ่งๆแล้วค่อยๆขึ้น
เออเออ
อืมนี่ นั่นแหละครับ
เลี้ยวขวาใช่ไหม
ก็ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้ครับสะดวกเลย เดี๋ยวลองสักระยะสั้นๆก็พอแต่ขวาก็ได้แล้วกดยาวไปเลยครับ เราจะใช้ Honda ไปกลับรถหน้า Toyota เหมือนเดิมนะ จะคล้ายๆกับที่เรามา Honda ไปกลับรถหน้า Toyota นี่ครับลองกดได้เลยฮะ โอ้โหต่างเนี่ยผมตอบได้เลย แล้วอาการเหมือนพวงมาลัยสถานน้อยลงไหมครับ
น้อยลง
อืมนั่นแหละครับเพราะเครื่องมันเดิน smooth กว่าเดิม
ตก
นะก็ประหยัดน้ำมันขึ้นแน่นอนครับผมบอกเลย ขับก็ง่ายขึ้นนะครับ หลายๆคนเห็นรถรุ่นใหม่ๆเอ๊ะ เปลี่ยนซะดีไหมเนี่ยผมบอกไม่ใช่นะเช็คก่อนเช็คให้ดีก่อนบางที รถเทคโนโลยีเครื่องยนต์อย่างบล็อก แอล สิบห้า เนี่ย ใช้กันมาใน Jazz ใน City ก็ตั้งหลายรุ่นนะ อืมผมบอกเลย บี อาร์ วี อ่ะก็ยังเป็นเครื่องนี้อยู่เลยถ้าจำไม่ผิดอืม นะครับแตกต่างครับแตกต่าง ออกตัวนี่น่าจะรู้สึกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
ตั้งแต่สตาร์ทแล้ว
อ่าครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราวนหน้าโตโยต้านี้กลับกันเลยครับ ครับก็คันนี้ลูกค้าโดน
เนี่ย
ได้ครับนะครับลูกค้าก็โดนป้ายยาไปทั้งจานเบรก ทั้ง ตั้งวาล์วนะครับอันนี้หัวเทียนไม่ได้เปลี่ยนนะครับต้องบอกก่อนถอดเช็คแล้วก็ สภาพไม่ได้แย่นะครับก็ใช้งานต่อได้ เดี๋ยวจะบอกเอ๊ะเปลี่ยนหัวเทียนด้วยหรอไม่ใช่นี่ factor เดียวครับตั้งวาล์วเท่านั้นไม่มีการทำอย่างอื่น เห็นไหมแล้วเครื่องเดิน smooth มากเสียงแบบนิ่งอ่ะเครื่องไม่มีแบบหอบๆเลย นะครับก็คือตั้งวาล์วล้างลิ้นปีกผีเสื้อ นะครับใครที่ใช้ Honda ก็ลองดูเนอะ ทุกๆประมาณ ห้าหมื่น กิโลเมตรแล้วกัน ถ้าเกิดใช้รถติดมากๆจะเผื่อหน่อยก็ สี่หมื่น ก็ได้นะครับ เรายิ่งคนที่ขับรถลากรอบสูงๆเป็นประจำอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องรอถึง ห้าหมื่น นะครับอาจจะไวกว่านั้น นี่ครับบางคนเอ๊ะไป บอกว่าเปลี่ยนแท่นเครื่องแท่นเกียร์ทำไมรถมันยังสั่นก็ต้องดูด้วยครับรอบเครื่องยนต์มันนิ่งไหม ชัดเจนนะครับว่า เราต้องตั้งวาล์วเนี่ยก็เสียเวลานิดนึงเสียเวลาตอนรอให้มันเย็น ลูกค้าก็เอารถมาทิ้งไว้ตั้งแต่เช้านะครับ แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน อาจจะเคยตั้งมาบ้างสักครั้งสองครั้งอาจจะนะผมเดาผมเดาเพราะว่า
สองครั้งสองครั้ง
อ่าใช่ไหมครับ อ่า บางทีคือศูนย์บริการหลายๆที่เขาก็ดูแลให้เขาจะบอกลูกค้า นะครับแต่บางที่เขาก็อาจจะไม่ได้ทำเพราะว่าผมก็เคยเจอรถที่เข้าศูนย์ประจำเหมือนกัน เนี่ยเอาตรงนู้นฮะ นะครับก็แล้วแต่ที่เหมือนกัน ตอนเราเบรกแล้วหยุดนิ่งแล้วเข้าเกียร์ดีปล่อยไหลมันลื่นกว่าเดิมใช่ไหมครับ นี่ลองดูสิ
เดี๋ยวลอง
เนี่ยฮะเราหยุดสนิทเลย ใช่ไหมรถมันไปเลยตั้งแต่ยังไม่เหยียบคันเร่ง นี่แหละครับคือ รอบเครื่องยนต์อะไรมันก็มันจะสูงขึ้นนะครับก็ได้กำลังมากขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวพิสูจน์ชัดเจนนะฮะ ก็เรียบร้อยครับส่งงานได้ใครที่ ใช้ HONDA อย่าลืมนะครับบล็อกเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่อง เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนอะเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เครื่อง สองพัน สองพันสี่ร้อย ตั้งได้ครับตั้งได้ Accord ก็ต้องตั้งนะครับ Civic ก็ต้องตั้งเหมือนกัน Civic นี่ตั้งแต่ Civic ทั้งนั้นอ่ะจนถึงยัน เอฟ ซี ปัจจุบันก็ยังต้องตั้งเพราะมันเป็นบล็อก สิบแปด อาร์ สิบแปด นะครับ ตัว อาร์ สิบแปด ก็ต้องตั้งวาล์วเหมือนกัน นะ ใน HONDA เขาไม่ชอบทำวาล์วอัตโนมัติหมายถึงว่าปรับชดเชยให้แต่ถ้าอย่างใครใช้ Toyota อย่างเงี้ย Toyota ไม่ต้องตั้งนะครับ Toyota นี่ เออเขาเป็นวาล์วอัตโนมัตินะครับก็รอทีเดียวเลยตอนหลายๆแสนถ้าหลายๆแสนวิ่งไม่ออกก็เช็คระยะถ้าวาล์วไม่ได้ก็ต้องถอดส่งลงกลึงนะครับให้เขา ปรับช่วยให้นะฮะก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าแต่ไม่ต้องทำบ่อยเนี่ยมากดพุ่งเลย แบบชัดเจนเลย นะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิเครื่องมันเริ่มได้ละมันก็จะพอดี นะครับสำคัญตั้งวาล์วไม่ใช่บอกช่างอย่างเดียวว่าตั้งต้องถามเขาด้วยว่าเขารู้สเปคหรือเปล่าอันนี้สำคัญ เนอะบางทีตั้งตามความรู้สึกไม่ได้นะครับผมไม่ได้มั่วขึ้นมาเองมันมีแมนนวลอยู่เราต้องไปเปิดดูนะครับ ก็ฝากงานไว้เท่านี้นะครับลาไปก่อนขอบคุณมากเลยสวัสดีครับ